โอ้โหแบกอะไรมาเนี่ย
กองใหญ่
กองพัสดุนะคะเดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกัน
หนักเลยวะ
โอ้โห
ไปรษณีย์มาส่งแต่เช้าเถอะ
ไปรษณีย์มาส่งนะคะเมื่อคืนเพื่อนบอกว่าไม่เจอใครเนาะ มันดึกแล้วก็เลยไม่มาส่งไม่ได้แวะนะคะก็เลยให้มาเมื่อเช้านี้ค่ะ โอ้โหไปดูสิ กองพัสดุมาจากไหนนะคะ
อ่านมา
โอ้ใหญ่มากเลย
มาจากต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศ โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
ไปรษณีย์มาส่ง
อ่ะพ่อ
มา
สบายเลยนั่งกระท่อมน้อยเลยวันนี้
เออกว้างขวางดีโอ้ย
กว้างขวาง
เท่าเสดเกสลาแล้วปวดหลังปวดเอวแล้ว
ลองเอ้ยละเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
โอ้หนัก
รอลุ้นรอลุ้น
ว่ามีอะไรเนาะ
โอ้เขาก็มัดแน่นดีเถอะเนาะ
เอ้ย
กล่องก็แบบหนา
เขากัดกันมันอันนั้นเด้
มาจากฮ่องกงนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้า โอ้ติดแน่นมากเลย
เอ้ยแน่นหนาแล้ว มันมีสองยักษ์
มัดด้วยเชือกอีก มันจะมีที่เปิดอยู่ใช่ป่ะพ่อ
เออ
เออเดี๋ยวเรา ตัดเทปก่อน ปึ๊บฝั่งนี้ยังไม่ได้แกะเด้นี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น กองใหญ่จนได้แบก อือหือ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ โอ้โห ว้าว
โอ้ อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มลังเลย
เยอะแยะเลย เอาเอาเข้าบนก่อน
ข้างบนก่อน
ใครมาเนาะ
ไม่มีใครมา
โอ้มีผ้า ผ้าปูพื้นด้วยนะ
โอ้
เอา ปุ๊บ
โอ้อันนี้ที่เช็ดเท้า
ปู
โอ้เอาไว้ในห้องใหม่
อ่ะ แทน ชิ้นแรก
สองชิ้นเลยนะคะเนี่ย
โอ้ มาแล้วจ้า ผ้าม่าน
มาแล้วมาแล้วเอ้าทำไมมันสวยจังเลย
ห้องน้อย
สีอะไรนะเนี่ย
หอย เอฟ สี่
โอ้สีขาว
สีขาว ไม่ต้องได้ยืนนะ
เอา เอายืนสิ ลูกก็โอยนั่งก็โอยเนาะ อันนี้แบบสองเม็ดบ่พอ
น่าจะสองเมตร
หรือว่าอันเม็ดเม็ดห้าสิบหรือเปล่า โอ
สอง้เมตรอันนี้นะเพราะว่ามันสุดตัวเรานี่ก็
โอ้สองเม็ด
อัดฝั่งนี้บ่เท้ามัน
ฝั่งนี้แหละ
บ่
เออนั่นแหละ
ก็เหมาะ
เออพาดไว้นั่นแหละพ่อโอเคพาดไว้เลย
เหมาะเลย
อุ้ยเหมาะเลยเป็นที่พาดเลย
ปึ๊บ
โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย
เออต้องเอากากออก
มีลายด้วย
มันก็ไปตัดกับกระจกพอดีเลย
เออใช่ใช่สวยมาก น่าจะบานใหญ่หรือเปล่าไม่แน่
บ้านใหญ่อันนี้
ใช่บานใหญ่สองบานโอ
โอ้สูงสอง้เมตรทุกอันเลยนะ
เออก็สวย
โอเค
มีที่ติดด้วยนั่นน่ะ
ฮะ
หนีบแท็บด้วย
เออมี
หรือเราจะผูกก็ได้
มีที่ครอบกลาง
อันนี้เป็นคู่นะคะว้าวสวยสวยสวย นี่นะคะ สูงประมาณสักสองเมตรได้นะคะเดี๋ยวก็มาลุ้นอีกโอ้โห
อะไรเนี่ยมา
ทำไมสวยจังเลย สีแดงด้วยนะคะกล่องว้าว สวยมาก
ปึ้ม สองกล่องเลยเด้อ
เดี๋ยวให้ไอ้พ่อนิ่มวางตรงนู้นก็ได้ค่ะเออนั่นแหละ ว้าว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 
อ้าวเพื่อนพามาไป
เออตูดตูดโอเค นี่นะคะโอ้ เดี๋ยวเราค่อยเปิดลุ้นทีหลังนะพ่อ
ฮะ
อันนี้
เอาต่อ ต่อ
ต่อเลยโอ้โห อันนี้เป็นถั่วนะคะเนี่ย
โอ้โห
ว้าว
ต่อด้วย โอ้ยอันนี้นะหอมออกมาข้างนอกเลยนี่
อะไร
ขนม
โห
สีทองอำลามเลยนี่
สีทองอำลาม <laughs> โอ้
โอ้สองกล่อง
ป๊าดน่าอร่อยมากเลยมีแต่ของดีๆกล่องก็สวยด้วยนั่นน่ะ
อืม
ใช้ประโยชน์ได้อีก
ต่อขนมเลย
ขนมอีกโอ้โห อันนี้เป็นขนม
อร่อยมากเลยจะกินกับกาแฟ
คล้ายๆขนมไข่นะ
เอฟ ซี ใครยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวลองมาชิมเลยเด้อ ห้ามพลาด
ป๊าด เย็นนี้น้องอันก็คงถ้าถ้ารู้นะนี่ เอาเอาเข้าบ้านเลยเป็นกล่อง
หายอยู่แล้วละกองนึง
<laughs>
ยังไม่หมดนะจ๊ะ
โอ้โห
ยังไม่หมดนะจ๊ะ กินทั้งปี ถ้ามีขนมต้องมี
โอ้โห มีครบหมดเลยทั้งกาแฟโอวัลติน โอ้โห
อันนี้โอวัลตินโอวัลติน
ป๊าด ของเต็มกระท่อมบ้านเลยเนาะพ่อ
เออ
เต็มกระท่อม
ต่อด้วย
ป๊าด
มีขนมต้องมีกาแฟ
กาแฟท่านแสนแล้วป๊าดกาแฟกระชองอันพู กินได้อีกนานค่ะ ยังมีอีกใช่ไหม
ไฮไลท์อย่างนี้ซองอังเปาคือใหญ่แท้ ถ้าเป็นซองอังเปานะอุ้ม
โอ้ อะไรเนี่ย
กระเป๋า
ทำไมมันสวยจัง โอ้
กระเป๋าผ้า
กระเป๋าผ้าเอาไว้ ใช้ โอ้ยงามงามงาม
ใส่ของ
โอ้อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่แหละกระเป๋าใส่ไอ้นี่นะ ดูโลโก้มันเหมือนกันเลย
บ่ เออรูปมันเหมือนกันเนาะ
เออ นั่นแหละ
นี่นี่
ใช่ใช่ใช่ โอ้
กล่องใส่ขนมมัน
สวยสวย
ขนาดกล่องเลยนี่
ขนาดกล่อง
อันนี้ให้ไอ้น้องแมวมั้ง
เอออุ้ยทำไมน่ารักจังเลย เดี๋ยวเอาไปใส่ปอกให้เขาเนาะ
ให้น้องแมวสอง้ตัว
โอ เดี๋ยว เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้น้องแมวนะคะ นี่
ปิดท้ายด้วยไฮไลท์พิเศษ
ไฮไลท์พิเศษอีก โอ้โห นี่ยังไม่พิเศษอีกบอก
ยัง
อือหือ
อันนี้พิเศษ อันนี้แหละที่แกส่งรูปมาให้ดูนะ พิเศษ
ว้าว
อันนี้น่าจะเป็น โอ้สองเมตรเหมือนกันว่าเมตรเจ็ดสิบ เมตรแปดสิบ ค่อยก็สูงเจ็ดสิบ ช่องช่องอะไรนะมั้งช่องหน้าต่าง
อันนี้มันมีกี่ผืน
สอง
อืมอุ้ยสวยนะนี่ก็ ลายทันสมัยมากเลย แล้วก็หนาด้วยพ่อ
โอ้เต็มแล้ว โอ้ไม่สองผืนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เยอะมาก
นู่นสี่ผืน
ห้า
ห้าผืนบ่ สอง สาม
ยังอีกเหรอ
ยัง
โอ้โห ก็เป็นหกนู่นแล้วเนาะ
สี่
อ้าว ยังอีกเหรอ
ยัง
ป๊าด สวยมากเลย อันนี้เขาเรียกลายอะไร เอฟ ซี โอ้
ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าพื้นอันนี้
อันนี้ห้าผืนแล้วห้าหก
ห้าผืน
เจ็ดนะคะป๊าด เนี่ยข้อนี้ก็รอลุ้นเอาเอาเอาให้เต็มเต็มหน่อยพ่อ เอาให้มันเต็มเต็มเออนั่นแหละ
เต็มบ้านบ่
ใช่ เราต้องไปแสดงที่บ้านเนาะอันนี้เนาะ
เออ
เออ
เพราะว่ามันสูง
สูงมาก
อันไหนทางหัวอันนี้บ่
เออนั่นแหละน่าจะใช่เพราะว่าไอ้ที่ติดมันอยู่ข้างล่างโอ้โห อืมสวยมากเลย ได้สมัยใหม่แล้วก็ผ้าก็หนามากเนาะพ่อ
เดี๋ยวเราไปรุ้นตอนใส่เด้อ
เราไปลุ้นตอนใส่เนาะ
วันนี้ตอนเย็นๆนู่นล่ะ
ตอนเย็นๆใส่เลยบอ
ใส่เลย
เพราะว่าเราก็ซื้อมาเมื่อวันก่อนเนาะไม้ไอ้นั่นน่ะ
หรือว่าเราจะ ทาสีก่อนแล้วค่อยใส่
เออก็ก็แล้วแต่ลองดูก่อนเนาะถ้าถ้าเราไปใส่ก่อน ก็จะใส่ยากเนาะเวลาทาสียาก เดี๋ยวเอาไปวัดดู ก็นี่นะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคัะ
ขอบคุณนะคร บผู้ใหญ่ใจดีจากฮ่องกงนะครับพี่สาวที่แสนดี
ขอบ
นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของนะครับที่ส่งให้นะครับ แม่ออฟพ่อนิ่มนะครับครอบครัวของเรานะครับ ท่านก็เป็นผู้มีพระคุณนะครับคนหนึ่งนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับได้รับแล้วนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอให้พี่สาวจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ